สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก สี่ เจ็ด หก เก้า หก เก้า สาม จับคู่ก็ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เนาะ หก เก้า เก้า หก ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นนะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็ลุ้นเนาะ รอบบ่ายนี้ของเราแตกสามตัวเลยเด้อ ทั้งเข้า วี ไอ พี บนล่างเลยนะ สามก็หก เจ็ดกับศูนย์ สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สาม หก สาม เจ็ด หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด เนาะ สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ นะ หรือที่ศูนย์ สาม สาม ก็ได้นะ สาม สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ก็ได้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะ บ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ ลุ้น วี ไอ พี ด้วยเด้อ ทุกตัวเริ่มต้นที่ศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ